เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวใกล้ฮอดแล้วเด้ ซี้นหอมคัก แอบเอาไปให้นางพญาโลด
โอ้ยโอ้ยข่อยเมื่อยขาเด้ เดินบนลวดคือจังสิหล่นตายอยู่แล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟบองเด้ ซี้นกองใหญ่คัก หอมทิ่มจะหูกโดดหาคอเด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวตกหลังคาเด้
แต่กินนี่
โอ้โหเสี่ยว
ซี้นนี่ใหญ่กว่าตัวข่อยอีกเด้ แต่เฮาสิแบกไปให้ฮอด
อันอันอันอย่าบ่นหลาย เดินโลด
เสี่ยว เฮาใกล้ฮอดฮังแซวเด้ ซี้นก้อนนี่คือสิได้คะแนนนำหลาย
โอ้ย คนสิขาดใจเด้ หนักคือแบกบ้านทั้งหลัง
สู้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 
มานี่ก่อน ผ่านทางนี่ต้องแบ่งซี้นก่อนเด้อ
โอ้ย บักนี่
ทางนี่ของป่าเด้อ บ่แม่นของเจ้า
วุ่นหาแนวอยู่
เสี่ยว
บ่ได้บ่ได้ผ่านง่าย
โอ้ย บักตั๊กแตน มึงอยากได้หยังอีกล่ะ
ถ้ายากฮ้อต้องยกซี้นหั่นมาให้ข่อยจักก้อนก่อน
ฮะ มึงคิดว่าเฮาสิกลัวบ่
เอาเอา จับไว้ดีๆเด้อบักตั๊กแตน มื้อนี้ข่อยสิยิงให้หูดำหูแดงโลด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่ายิงใส่ข่อยเด้อ บ่ได้พร้อมสู้เด้
เอา เบิ่งนี่เด้อบักตั๊กแตน กระสุนไฟนรกของข่อย
โอ้ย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  ข่อยยอมแล้วเด้อ อย่าฆ่าข่อยนำเด้อ <laughs> มื้อนี้โตเจ้าหลงทางมาหาเฮาบ่ดีดอก
โอ้ยโอ้ย ข่อยยอมแล้วเด้อ
สูสูสิเพียงไสล่ะ ของมากองใหญ่คักเด้ แบ่งให้ข่อยจักชิ้นก่อนสิผ่านได้
โอ้ย บักกิ้งก่า เจ้ามาอีกแล้วติ
วันนี้ข่อยบ่ยอมให้ไผมาข่มหมู่ข่อยอีกต่อไปเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสี่ยว พลังมันขึ้นมาฮอดหัวแล้วเด้
เฮ้ยเฮ้ย
ข่อยสิแปลงกายแล้วเด้อ โอ้ย ปวดหลังคัก พลังหลายโพดเด้อ เดี๋ยวบ่มป่าแตกนี่ โอ้ <laughs> มื้อนี้สิให้เจ้าฮู้ว่าไผคือพ่อใหญ่ในป่านี่เด้อ โอ้ย เสี่ยว มื้อนี้ก็สิได้ตีกับกิ้งก่าตัวใหญ่แท้บ่
โฮโฮโฮ บ่ใส่บ่มาขู่เด้อ
<laughs> มึงกล้ามารีดไถกูบ่ มานี่มา ข่อยสิเตะให้คอหัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่เอาเอาเอา ข่อยแค่ซนเล่นเด้ บักบักหานนี่ มื้อนี้สิให้เจ้าฮู้ว่ามดก็มีเกียรติเด้อ
โอ้ย บ่ขอบ่ต้องมาข่มขู่เด้อ ข่อยกะสู้คือกัน
มาโลด มึงกล้ามารีดไถกูบ่ มานี่มา ข่อยสิเตะให้คอหัก
โอ้โหโห เตะมันโลดเสี่ยวน้อง อย่าให้มันย่างคอขึ้นเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้าวะ เบิ่งก่อนเด้อบักหานี่ ข่อยเตะแบบคิงคองเลยเด้
โอ้ย
บักฮักนี่เตะเจ็บคัก ข่อยละจ๊ะ
เบิ่งก่อนเด้บักหานี่ ข่อยเตะแบบคิงคองเลยเด้
โอ้ย บักยักษ์นี่เตะเจ็บคัก
ขอบ่ทันตั้งโตเลยเด้
หมู่นี่เจ้าบ่ได้ไปไสดอก รับพลังลมหายใจสายฟ้าข่อยแน่
บักห่าน มานี่หมอ อืม ข่อยบ่ได้กลัวเจ้าดอกเด้
มาละโลดบักโต มื้อนี้ข่อยสิสอนให้เจ้าฮู้ว่ามดกะสู้เป็นเด้
บ่ใช่มาขู่ ข่อยสิขยุ้มเจ้าถิ่มดินให้เบิด
โอ้ย บักฮู้ย่านบ่กำลังหงายตาเหลืองคือหมาเลยเด้
กูบอกแล้วว่าบ่ต้องมาเบงใส่เฮาคาบนี่จังซี่ล่ะม่วนคัก
โอ้ย เหนื่อยคัก
แปลงร่างเป็นยักษ์จักมือเด้อบ่ไหวได้เซียว
กูเบิ่งโตคือหมาไล่ควายหนีเลย บักเขียวเด้อ
บ่ได้อ่อนเด้อกับพลังมันสิเหมิด
เสือ มึงสุดยอดคักแท้ มึงนี่ละฮีโร่ของฮาเด้
บ่ได้ดอกไอ้แดง หัวใจสั่นคือสิเป็นลมหล่อพอโลด โอ้ยเสี่ยว มื้อนี้เหนื่อยคักคักๆสู้กับผีปอบสองโตนั่นคือสิบ่รอดเด้
แท่น้อไอ้แดงข่อยขาอ่อนจะแห้ง
ย่างกินเองโลดเซียว กว่าจะฟาดานผีปอบมานี่ กูแทบน็อกเลือดออกปากเด้
แท้น้อไอ้แดง นางพญาบ่ต้องกินดอกมื้อนี้ เฮา
โอ้ชิ้นปิ้งนี่แซ่บหลาย
และน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดกำลังดีเลย
โอ้ย
ชิ้นแห้งกับแจ่วนี่หอมแท้เสี่ยวเอ้ยคนไม่รู้ว่าจะอดใจได้บ่
แซ่บทุกคำ โอ้แซ่บหลาย น้ำลายไหล
โอ้ย อากาศหนาวคักเนาะสหาย มื้อนี้ขอซดเบียร์เย็นๆแน่เด้อ
ชนแก้วแก้ว เบียร์บ่แม่นของถูกๆเด้อ
โอ้ย เพลงมาแล้วเด้อเขียว มาเต้นนำกันก่อน คือหนาวคักหลาย
มื้อนี้ข่อยบ่เว้าอย่างอื่นดอกแค่ขอเมาให้สุด โอ้ย เพลงมาแล้วเด้อเขียว มาเต้นนำกันก่อนคือหนาวคักหลาย
มื้อนี้บ่ไหวแล้วไอ้เขียว เมาสุดๆ ข่อยขอนอนก่อนเด้อ in my friend.